ครับสวัสดีครับ ผมนายอภินันท์แสงโสดา ในฐานะที่ปรึกษาสภานักเรียนโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคมนวัตกรรมที่ สภาของเราได้นำมาใช้นั่นคือ TPK ป้าอโมเดล P ก็คือการวางแผน A ก็คือการปฏิบัติตามแผนที่วางเอาไว้ O ก็คือการ observe การประเมินผล แล้วก็สุดท้ายก็คือการสะท้อนผลนะครับ เอาละครับไปพบกับ ตัวแทนคณะกรรมการสภานักเรียนของเราทั้ง 5 ท่านเลยนะครับ เชิญครับผม
โรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำอาชีพ
จากเด็กไทยหัวใจ
สุวิชาโนภวังโหติ
อาสาด้วยความศรัทธาทุกก้าวเดิน
ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ
ร่วมคิด
พวกเรา
ร่วมเผชิญและยืนหยัด
แกนนำนักเรียนโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม
ร่วมผลักดันให้เป็นกฎหมายให้สมดังใจที่มุ่งมั่น เป็นพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อสังคม จากตำบลเทศบาลเขต
ภาระงานสภานักเรียน ด้วยโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม โดยฝ่ายกิจการนักเรียน เห็นด้วยเกี่ยวกับการจัดตั้งสภานักเรียน เพื่อฝึกนักเรียนให้เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ เป็นผู้ที่รู้จักใช้เหตุผลตามหลักประชาธิปไตย ดังนั้น การดำเนินการงานสภานักเรียนจึงมีดังนี้ 1. การจัดการเลือกตั้งสภานักเรียนของโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม โดยคณะกรรมการชุดเก่าจะเป็นผู้เตรียมความพร้อม เพื่อทำการเลือกตั้งและประกาศผลตามหลักประชาธิปไตย 2. การดูแลนักเรียนเกี่ยวกับการมาโรงเรียน โดยที่จะมีคณะกรรมการตรวจสอบเครื่องแต่งกาย ตลอดจนทั้งการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียน 3. การจราจรของโรงเรียน จะมีคณะกรรมการเพื่อดูแลความปลอดภัย และจัดระเบียบของการจราจรให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น 4. การตรวจเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ การตรวจห้องเรียน จากนั้นเขียนบันทึกเพื่อส่งฝ่ายกิจการนักเรียน 5. การเคารพธงชาติทำกิจกรรมหน้าเสาธง จะมีคณะกรรมการช่วยในเรื่องการจัดระเบียบแถว และการพาทำกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ และ 6. การปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ คือ การตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียน การเว้นระยะห่าง การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ตลอดทั้งการสวมใส่แมสตลอดทั้งวัน
ที่มาของสภานักเรียนโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคมนะครับ โดยโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม ฝ่ายกิจการนักเรียนเล็งเห็นถึงความสำคัญและเห็นถึงความสามารถของนักเรียนนะครับ ก็เลยมีการ ก่อตั้งสภานักเรียนขึ้นมาครับ โดยที่จะฝึกให้นักเรียนมีความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีครับผม โดยหัวหน้าห้องทุกชั้นเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จะมีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการนักเรียนด้วยกันครับผม โดยวาระการดำเนินงานของสภานักเรียนโรงเรียนท่าบ่อพิษของเรา จะดำเนินงานเป็นระยะเวลา 1 ปีครับผม
กระบวนการทำงานของสภานักเรียนโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม สภานักเรียนโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม มีกระบวนการดำเนินงานคือใช้นวัตกรรม TPK PAOR Model ร่วมกับกิจกรรมจิตศึกษา โดยนวัตกรรม TPK PAOR มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ P Plan การวางแผนดำเนินงานเป็นขั้นตอนอย่างเป็นระบบของสภานักเรียน A Action การปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ โดยเน้นประชาธิปไตยและจิตสาธารณะ O Observation การประเมินผลหลังจากการปฏิบัติงานของสภานักเรียน R Reflection มีการประเมินผลและสะท้อนผลที่เกิดขึ้น ทุกสิ้นเดือนและทุกสิ้นปีการศึกษา
แกนนำสภานักเรียนโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม ร่วมกับองค์กรภายนอกและชุมชน มีกิจกรรมทั้งหมดดังนี้ 1. แกนนำสภานักเรียน โรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม ร่วมกันทำเจลแอลกอฮอล์เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับคนในชุมชน 2. แกนนำสภานักเรียนและนักเรียนโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม ได้ร่วมกันเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และร่วมกันทำความสะอาดในชุมชน 3. แกนนำสภานักเรียนร่วมกับเทศบาลตำบลกองนาง และชุมชนจัดกิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด และพวกเราได้รับเกียรติจากเทศบาลตำบลกองนาง ทำหน้าที่สภาเด็กและเยาวชนตำบลกองนาง
Best Practice โรงเรียนท่าบ่อพิทยาคม กิจกรรมที่สภานักเรียนที่เคยเข้าร่วม 1. กิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน 2. เยาวชนทางสายใหม่ 3. โครงการเสริมสร้างทักษะป้องกันตัว 4. โครงการสมาร์ทฮีโร่ 5. กิจกรรม To be number one ต้านยาเสพติดโรงเรียนท่าบ่อ
จากเด็กไทยผู้ใจ
และ
อาสาด้วยความศรัทธาทุกก้าวเดิน
6. กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรม PBL จากโรงเรียนเดื่อวิทยาคาร
ร่วมคิด ร่วมเผชิญและยืนหยัด
สำนักงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง สภาเด็กและเยาวชนตำบลกองนาง
ร่วมผลักดันให้เป็นกฎหมายให้สมดังใจที่มุ่งมั่น
บ้านพักเด็กจังหวัดหนองคาย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย
เป็นพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อสังคม
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
จากตำบล
หรือ กอรมน
เทศบาลเขตอำเภอจังหวัด
และ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองคายครับ
กฎหมายบัญญัติให้มีสภาเพื่อเด็กทุกคน
ขอขอบคุณค่ะ
สู่สภาเด็กและเยาวชน เพื่อสังคมที่สดใส สู่สภาเด็กและเยาวชน อยู่ทุกที่ถิ่นทั่วไทย เป็นศูนย์กลางได้รวมคิด แหล่งสร้างมิตรและผู้นำ เป็นศูนย์กลางได้ร่วมทำ เป็นพลังเพื่อชาติไทย